วิธีแก้หน้าห้อยเหมือนหูหมานะคะ แบบจัดเต็มนะ แบบสำหรับคนแบบมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะทำอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกมารู้จักแก้มห้อยเหมือนหูหมาก่อนนะคะ บางคนนี่นะเวลาแก่ไปเนาะมันจะมีห้อยๆตรงนี้นะคะ เหมือนหูหมานะคะนะ นะมีห้อยๆเหมือนหูหมานะมันก็จะเป็นห้อยๆตรงนี้นะเป็นตัว W นะคะนะเราก็จะปีแบบว่า แนวนี้ก็จะมาตรงนี้นะคะ ห้อยๆลงมานะคะ การไอ้ตรงนี้นะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากกระดูกทรุดนะคะ กระดูกรอบรอบดวงตาทรุดกระดูกหน้าแก้มทรุดนะ กระดูกอ่าบริเวณขมับเนี่ยมีความบางลง แล้วก็อ่ากระดูกบริเวณใต้โหนกแก้มตรงนี้นะคะมันมันทรุดลงนะคะทำให้อ่าเนื้อไม่มีที่เกาะมันก็ตกลงมานะคะ ผิวหนังเราก็มีความหย่อนยานยืดย้วยนะคะ มีความมีมีพื้นที่มากขึ้นทำให้มันห้อยๆลงมา แล้วก็มีไขมันเนี่ยมาสะสมตรงนี้มากขึ้นนะคะทำให้ยิ่งห้อยลงไปชัดเจนมากขึ้นประกอบกับบางคนนี่มีกระดูกนะมีกระดูกตรงนี้ทรุดด้วยนะคะ ยิ่งทำให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้มันมากขึ้นนะคะ ยิ่งทำให้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้แก้แก้ยังไงเอาแก้แบบจัดเต็มนะก็คือฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าเสริมเส้นเอ็นรอบดวงตาเส้นเอ็นหน้าแก้มแล้วก็เสริมกระดูกบริเวณหน้าแก้มนะคะ จบไปต่อไปเติมฟิลเลอร์เพื่อให้มันยกขึ้นนะคะแล้วก็เติมฟิลเลอร์ขมับนะเติมฟิลเลอร์ขมับนะเพื่อจะดึงขึ้นนะคะ ดึงขึ้นเธอสังเกตดูสิเธอลอง ดึงขมับขึ้นไปอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็ยกขึ้นนะคะเติมตรงนี้ขึ้น มันก็ยกขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรเติมตรงนี้นะเติมใต้โหนกแก้มนะคะ เธอดูนะ เห็นไหมเติมใต้โหนกแก้มมันก็ดึงขึ้นนะคะอ่าทีนี้พอเราเติมอ่า อ่าอ่ายกเติมยกหน้านะใต้ตาหน้าแก้มเติมขมับเติมตรงนี้มันจะดึงขึ้นระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้มันเห็นตรงเนี้ยมันห้อยน้อยลงนะคะ น้อยลง เราทำไงต่อได้อีก เราจะพยายามพรางไอ้ที่มันห้อยๆที่เหลืออยู่นะคะ โดยการทำยังไงปักปักฟิลเลอร์แบบแข็งตรงบริเวณนี้ตรงใกล้ๆร่องน้ำหมาก เพื่อเสริมกระดูกตรงนี้ที่มันยุบลงไปนะคะ พอพอปักตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้น้อยลงนะคะ ดูดูอีกครั้งหนึ่งทำให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้น้อยลงนะคะ อีตรงห้อยๆเนี่ยมันก็เลยดูดีขึ้นนะคะนะนะก็คือแทบจะเรียบเป็นพื้นต่อเดียวกันนะคะ แล้วก็นอกจากมันมันห้อยตรงนี้ใช่ไหมพื้นที่ตรงนี้มันก็มีความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เราก็อาจจะเติมฟิลเลอร์เป็น jawline ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็น jawline ตรงนี้ด้วยนะทำให้มันมีความต่อเนื่องกันทั้งตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้นะมันดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วต่อไปทำได้อีกนะคะ อาจจะมาเติม ฟิลเลอร์บริเวณเนี้ย นะร่องน้ำหมากตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเออเพื่อให้เป็นยังไง ให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้น้อยลงนะคะ ก็จะทำให้แก้มห้อยเนี่ย แทบจะดีขึ้นมากๆนะคะ แต่บางคนแก่มากก็เอาเท่าที่ได้นะคะ ถ้าเท่านี้เสร็จแล้วยังไม่หนำใจนะคะ เธอก็ร้อยไหมเพิ่มเพื่อจะดึงขึ้นไปอย่างนี้อีกนะคะนะร้อยไหมเพิ่มเพื่อดึงขึ้นไปอย่างนี้อีกก็ทำให้มันยกขึ้นไปอีกได้นะคะ และอีกลืมพูดครั้งแรกนะคะ มันมีเรื่องของของหนังผิวผิวหนังที่มันหย่อนยานยืดย้วยด้วยใช่ไหมเธอก็อาจจะทำยังไงอีกคะก็ทำ Ulthera HIFU Ultraformer นะคะเพื่อกระชับผิวหนังนะคะทำให้ผิวหนังเนี่ยมันมีการสร้างคอลลาเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดการกระชับมากขึ้นก็ช่วยกันดึงขึ้นไปอีกเห็นไหมคะ แค่อันนี้อันเดียวนะคะ เกือบหมดเนื้อหมดตัวถามว่า ผ่าตัดดึงหน้าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้บ้างในบางคนนะคะ แต่บางคนเนี่ยขนาดไปผ่าตัดดึงหน้ามาแล้วตรงนี้ก็ยังห้อยๆก็ยังเห็นอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็สุดๆแล้วนะคะ ตามงบนะคะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะคะ ไม่มีเลยก็ดูคลิปหมอไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย